ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่คัตสึยะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์
เอาไอเราสองคนมันก็ตัวจริงเรื่องทงคัตสึซะด้วยส
อยู่แล้วอยู่แล้วแล้วตอนนี้นะคะคัตสึยะเขาออกเมนูใหม่ค่ะเหมาะกับคู่หูดูโอแบบเราเลย
ิ
ซึ่งคัตสึยะนะคะเป็นตัวจริงเรื่องหมูทอด
ทงคัตสึต้องคัตสึยะเลยจ้า
อุ้ย อยากกินของทอดแล้วไปได้เลยไหม
ไปได้เลยไหมป่ะ
ไป เย้
Stay with me 真夜中のドアを叩き
คู่หูสองซอสอร่อยแบบไม่ต้องเลือกข้างนี่น่ากินจริงๆของอันนี้คืออะไรจ๊ะ
คู่หูสองซอสอร่อยแบบไม่ต้องเลือกข้าง ใช่ค่ะ คือดูโอซอสคาราเกะและคัตสึค่ะ
อุ้ยแล้วของกินนะคะคือเป็นดูโอซอสคาราเกะและคัตสึด้งค่ะ
อันนี้จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ นี่น่ากินมาก และที่อยู่ข้างหน้านะคะ นี่ก็คือเมนูของทอดที่เราจะต้องมาเติม
อันนี้คือ
ก็คือ cheesy stick
cheesy stick ชิ้นใหญ่ชิ้นโตแล้วก็ทอดมาร้อนๆ
ชิ้นใหญ่ชิ้นโต
ใช่แต่ว่ากรอบมาก
เป็นไง ว้าวว้าวว้าว
คนชอบชีสคือ love เลยอร่อยอ่ะ
นี่มีไก่คาราเกะนะคะ เสิร์ฟมาแบบ 4 ชิ้นเลย แล้วก็นี่ อร่อยแบบไม่ต้องเลือกข้างนี่ก็คือเป็นซอส spicy ไข่กุ้งนะคะ แล้วก็ซอสโยเกิร์ตยูสุครีมชีสค่ะ อันจานของนันนี่เป็นไก่นะคะ อันนี้เป็นซอสโยเกิร์ตยูสุครีมชีสค่ะ แต่ถ้ามาจริงๆก็คือสั่งได้นะคะว่าเป็นทงคัตสึหมูหรือไก่ก็ได้ นอกจากนี้ในชุดก็ยังมีซุปมิโซะนะคะ เขาจะเสิร์ฟคู่กับข้าวด้วย แล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็ผักดองค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าว ชุดนี้คืออลังการมาก และที่ขาดไม่ได้น้ำสลัดงานะคะ ราดบนผักแบบนี้เลย โซ ซอสโยเกิร์ตยูสุครีมชีสนัวมากกะหล่ำปีฝอยที่แบบว่าให้มาฟูมากทุกคน ที่ขาดไม่ได้ซุปมิโซะของโปรดเลยค่ะ ก็คือเซตนี้คุ้มค่ามาก ของทอดทั้งไก่ทั้งหมูทั้งข้าวทั้งซุปมาครบทุกคนชุดนี้คืออิ่มจุกคุ้มค่ามากค่ะ
อย่างของนันนี่เป็นเซตใช่ไหมคะแต่ว่าของกิฟเนี่ยเป็น feel เหมือนอาหารจานเดียวค่ะก็คือเหมือนเป็นข้าวด้งเนาะมีทั้งไก่แล้วก็มีทั้งหมูด้วยแต่พอเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวปิดปรีซะหน่อยอย่างของนันนี่เมื่อกี้เป็น
ไก่ค่ะ
ไก่ใช่ไหมของกิฟเนี่ยเป็นหมู นี่แล้วก็ราดบนซอสโยเกิร์ตยูสุครีมชีส โยเกิร์ตแล้วหอมยูสุและนัวครีมชีส
เห็นไหมนัวเนาะเขามีความนัวความนวล
ข้าวอยู่ข้างล่างนะมองจากตรงนี้ไม่เห็นนะ
ท่วมข้าวเลย
ใช่คือใส่แบบทั้งหมูทั้งไก่เยอะมากไก่คาราเกะชิ้นใหญ่มากแล้วเขาราดซอส spicy ไข่กุ้งใช่ไหม จี๊ดจ๊าดนิดนึงมีความเผ็ดหน่อยๆในเซตข้าวด้งค่ะจะมีเต้าหู้แล้วก็ผักดองด้วยเหมือนกันเลยคาราเกะ
ซอส สไปซี่ไข่กุ้งอันนี้ดีอันนี้ดี
ซอสดี คือไม่ต้องเลือกจริงๆอ่ะเพราะว่าทั้งสองซอสมันกินด้วยกันแล้วเข้ากันมาก
อื มดูโอของจริง
ที่เขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องเลือกข้างอ่ะเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็คือ ใช่ เพราะว่าจริงๆ คือทั้งซอส spicy ไข่กุ้งแล้วก็ซอส โยเกิร์ตยูสุครีมชีสมันมีความแบบว่าถ้าใครชอบจี๊ดจ๊าดก็ spicy
โยเกิร์ต ก็ไปทาน spicy แต่มันไม่ได้เผ็ดมากเนาะ
ถ้าใคร ใช่ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบแบบนัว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 อะไรอย่างเงี้ยก็ซอสนี่เลยค่ะโยเกิร์ตยูสุครีมชีสเนาะอันนี้
จริง จริงจริงแล้วมันอยู่ในถ้วยเดียวกันอ่ะมันแบบอร่อยกลมกล่อมลงตัว
มันก็คือของแนนนี่อะค่ะ ถ้าเป็นชุดคัตสึไก่อะจะ229แต่ถ้าเป็นชุดคัตสึหมูจะ249ก็คือบอกเลยว่าคุ้มมาก
ฝั่งข้าวด้งก็ราคาโซะมากเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเป็นไก่นะคะจะเป็น189ถ้าเกิดเป็นหมูนะจะเป็น209ค่ะ กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ